สวัสดีทุกท่านนะครับกระเบื้องสวยๆกับพรดุษฎีคลังกระเบื้องคลังวัสดุก่อสร้างครบวงจรหน้าปากซอยโมบิลหนึ่งในสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของผม เห็นยัง มหาศาลสวัสดีทุกท่านนะ วันนี้ผมกับคุณทราย ไม่ได้อยู่แค่สองคนวันนี้เราอยู่กับอันนี้เด็กชายใช่ไหมครับ
เอกจะ
อันนี้ชื่อว่าอะไรครับคุณทราย
เสี่ยวป้อค่ะ
เสี่ยวป้อ เสี่ยวป้อ เดี๋ยวจะมีคู่หูเขาดูโอชื่อหนำเลียบซึ่งอันนี้ไม่ค่อย friendly สักเท่าไหร่
ไม่ค่อย friendly
วันนี้ผมไม่ได้มาถ่ายทำเกี่ยวกับพรดุษฎีเลยวันนี้ผมจะมาทำสารคดีชีวิตสัตว์โลกนะ น้องเขาน่ารัก ปกติเรียบร้อยอย่างนี้ไหมคุณทราย
ไม่ค่อยค่ะ
ไม่เฮ้ยวันนี้ว่าผมโชคดีอะสิ
ใช่ยังว่า ทำไมนิ่งจัง
วันนี้น้องเดี๋ยวก่อนชื่ออะไรนะครับ
เสี่ยวป้อ
เสี่ยวป้อหนำเลียบอยู่ในข้างในนะครับเฮ้ยทำไมอันนี้คือพันธุ์อะไรครับ
อันนี้เป็นชิวาว่าค่ะ
เสี่ยวป้อทำไมขนหูยาวๆสวยๆเหมือนปักกิ่งพีชเลยอ่ะ
ไม่ไม่เขาเป็นชิวาว่าแต่เขาเป็นสายสายญี่ปุ่น
อ๋อนี่ให้ดูขนหูวันนี้ผมย้ำนะครับผมมาสารคดีชีวิตสัตว์โลก แต่ขนขนหูเขาสวยๆปกติผมไม่เคยเห็นนะเชื่อว่าหูยาว
นี่ไม่เคยตัดเลยอะมันก็จะยาวถ้ามันร่วงไปปุ๊บมันก็จะขึ้นมาเท่าประมาณเดิมแต่
ต่อให้ตัดมันก็จะงอกออกมามันเหมือนสายพันธุ์มันใช่ไหม
ใช่ มันเป็นสายพันธุ์เขา
อันนี้อายุอายุกี่ขวบแล้วครับ
เจ็บแล้วค่ะ
เฮ้ยเจ็ดปีแล้ว อ๋อ คุณทรายผมขอคุณทรายแนะนำหน่อยว่าเออมันเลี้ยงยากไหมการเลี้ยงน้องหมาเนี่ย
จริงๆการเลี้ยงหมาเลี้ยงไม่ยากนะคะ ก็ดูแลเขา มันก็ไม่มีอะไรมากด้วยก็อาบน้ำทุกอาทิตย์เช็ดหงเช็ดหู ขี้ขี้ตาก็ยังแทบจะไม่ต้องเช็ดเลย
อืม เออเหมือนหมาบ้านผมเลยไม่
อ่า
แทบไม่ต้องเช็คขี้ตาเลย
ไม่ต้องเช็ดที่ตาเลย
อ๋อปกติเราควรให้มันกินกี่มื้อบางบางทีแม่งโหเลี้ยงดีให้วันละห้ามื้อมันก็เกินไปปกติคุณทรายให้
สองมื้อเอง
สองมื้อเองเหรอ
เช้ากับเย็น
อ๋อหรือถ้าท่านเงินเหลือท่านจะสามมื้อก็แล้วแต่ท่านนะฮะแล้วปกติเออเราต้องมีคลินิกเอาไว้รักษาของมันโดยเฉพาะเลยไหม
เออปกติอะค่ะหมาที่บ้านอะจะไปโรงพยาบาลสัตว์เกษตรจะไม่ไม่ค่อยได้ไปคลินิก
อ๋อคือไปโรงพยาบาลสัตว์โดยเฉพาะเลย
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ยเคยเลี้ยงตัว ก่อนหน้าพาเขาไปคลินิกแล้วพาเขาไปคลินิกแล้ว รักษาโรคผิวหนังอยู่เป็นสิบปีกินยาเหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมจนเขาไตเสียตับเสีย
อ๋อ
มันไม่หายแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าพอเราไปโรงพยาบาล เขาดีขึ้น
คือมันไม่ตรงโจทย์เรา
แต่มันช้าไปแหละใช่แต่มันช้า
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมจะพูดถึงว่าจริงๆอ่ะ ทุกๆสถานที่นั่นแหละผมว่าเขามีจิตใจพร้อมที่จะรักษานั่นแหละแต่ผมก็เชื่อว่าในส่วนที่มันดีมันก็ต้องมีรอยด่างก็คือว่าที่เขาแบบรักษาแบบ หวังกำไรหรือว่าจะเลี้ยงอะไรมากหรือเปล่า
เรา เราไม่ได้มองอย่างนั้นเรามองว่าเขาน่าจะไม่ได้เฉพาะทางเชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนั้นมากกว่า
อ๋อ
เหมือนเขาอาจจะเหมือนเราไปหาหมออายุรกรรมอย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็รักษาได้ทั่วๆไป
อ๋อ
อ่าเราเลยมองอย่างนั้นเพราะว่าเออตัวหนำเลียบเองอะค่ะเขาเป็นโรคตาแห้ง
อ๋อ
ตอนเนี้ยหนำเลียบก็ follow up เฉพาะโรคตาอย่างเดียว
อ๋อ
ประมาณนั้น
แล้วเสี่ยวป้อเรา
ปกติค่ะปกติเลย
เราพ่อโชคดีมากเลย
ใช่
เขาบอกว่าการที่เรามีลูกรักแบบว่าไม่ป่วยอะไรเนี่ยถือเป็นโชคดีของเรามาก
เขาไม่ค่อยป่วยแต่ว่าเขาจะมีจุดอ่อนคือแบบ ขี้ตกใจเขาเวลาตกใจแล้วเหมือนตัวแข็ง
<laughs> แข็งเลยเหรอ
ตัวแข็งแล้วพอแรกๆเราไม่เคยเลี้ยงชิวาว่าเราก็จะแบบตกใจเอ้ยเป็นไรหรือเปล่าจะตายหรือเปล่า
ไม่เคยเห็นน่ะ
แต่จริงๆอ่ะจริงๆเราเราอุ้มไปโรงพยาบาลเราอุ้มไปคลินิกตรงตรงลาดบูรณะตรงเนี้ยค่ะเขาบอกมันไม่เป็นไรแล้วเราก็กอดมันไว้แน่นๆแล้วมันก็หาย
ใช่ไหม อ่าครับ อืม อืม
จากที่มันตัวแข็ง เราก็คิดว่าตายแล้วตาย
มันจะชักมันจะเก่งอะไรหรือเปล่า
ใช่มันเกร็งแบบ
คืออย่างนี้อาการการตกใจอ่ะเหมือนคำอุทานเวลาคนตกใจชอบอุทานสิบคนก็อุทานไม่เหมือนกันอันนี้ก็อาจจะเป็นเวอร์ชั่นเขาเวลาตกใจคือจะเก่ง
ตัวแข็งเลย
ตัวแข็งเลย
ตัวแข็งแบบเหมือนแบบเหมือนลิ้นจุกปากเหมือนเหมือนกำลังจะตายเลย
เฮ้ยเป็นผมผมก็คิดว่ามันอือ
เราก็คิดว่าไม่รอดแต่หลังๆเราเริ่มรู้แล้ว
อ๋อพฤติกรรมมัน
อ๋อเขาชอบเป็นอย่างนี้พฤติกรรมเขาเป็นแบบนี้เราก็จะเอามากอดกอดแน่นๆสักพักเขาก็จะเบาลงแล้วเขาก็จะตัวนิ่มขึ้น
อ๋อ อ๋อผมพอจะนึกภาพตอนคุณทรายเห็น เอ่อตอนที่เสี่ยวป้อ ครั้งแรกผมผมก็ตกใจ
ตกใจมากเขาบอกว่ามันเล่นอะไรแบบนี้
อืม
แล้วพอไปถึงโรงพยาบาลดันหาย
อืมเพราะว่านี่ผมโชคดีมากที่มันไม่กัดผมไม่เหมือนกระรอกบ้านผมเลยสิบห้าตัวเวลามันตกใจมันโอ้โหมันจะร้องลั่นเลยวิ่งพล่านเลยทั่วบ้านเลยแต่อันนี้นะฮะตกใจเก่ง หมาบ้านใครที่มีอาการตกใจยังไงคอมเมนต์บอกผมหน่อยเฮ้ย อะไรเขาหวัดดีเหรอหรืออะไร
เขาจะเล่นด้วยเรียก
จะเล่นด้วย เพราะว่าผมนี่นะคุณทรายตัวนี้ฝึกหวัดดีอะไรไว้หรือเปล่าครับ
ก็มีได้บ้างนิดหน่อยค่ะ
อ๋อ เทสได้ไหมอยากเห็นใช่ไหมหวัดดีได้ไหมลูก
ก็ จะให้ความร่วมมือหรือเปล่า
ให้ความร่วม
ก็ดี
หวัดดีเฮ้ยหวัดดีหวัดดีจริงด้วย
อีกครั้งหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งได้ด้วยเหรอครับ
อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ย
อีกครั้งหนึ่งเอาอีกครั้งหนึ่งเออเก่งมาก
หวัดดี อ๋อไม่ใช่เห็นป่ะผมว่าคุณฝึกมานานนะครับหวัดดีเนี่ย
ก็ ก็สักแป๊บเดียวเองนะคะ
อ๋อ
เขาน่าจะมีคนแบบคนน
อ๋อ อย่าลืมนะครับหนำเลียบแอนเสี่ยวป้อแต่อยู่ข้างหน้าเราคือหนำเลียบแต่ที่คุณทรายเลี้ยงไว้ก็เด็กชายทั้งคู่เลย
ำเด็กชายทั้งคู่เลย
รักมากแค่ไหน
ก็รักอยู่นะคะทิ้งไม่ได้อ่ะ
ทิ้งไม่ได้เลยเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยบางทีมีพาไปบ้างไหม
มีค่ะ
อ๋อ
ไปเอาเอาไปถ้าสมสมมติบางที่ที่เขาให้หมาเขาได้ก็จะเอาเขาเอาไปด้วยแต่ว่าถ้าอันไหนเขาไม่ได้ก็
อ๋อ
ไม่ไม่เอาเข้า
อ๋อดีจัง ทำไมก็มีสัตว์อย่างอื่นหลายชนิดนะไม่ว่าจะเป็นกระรอก sugar glider แมวอะไรทำไมถึงตัดสินใจเลี้ยงน้องหมาคุณตา
น่าจะเป็นเพราะความชอบแล้วมันไม่ต้องดูแลมาก
อืม
คือ อย่างกระรอกอ่ะเคยเลี้ยงแต่ว่ารู้สึกว่าเขาดูแลต้องดูแลมากๆอ่าแล้วเราแล้วเราบางทีเราไม่ถนัดด้วยความที่เขาตัวเล็กอะไรต่างๆมันทำให้แบบ
โอ้ใช่ครับใช่ อืม
อาจจะทำเขาเจ็บหรืออะไรเงี้ย
อ๋อผมว่าหมามันเป็นสัตว์ที่ซื่อสัตย์สุดแล้ว อืม
ใช่
ผมเกิดมาผมก็อยู่กับหมาสามตัวที่บ้านจนมาทุกวันนี้ผมก็รู้สึกว่าทำไมผมชอบหมาแต่ก็ไม่ใช่ว่าสัตว์ชนิดอื่นไม่ดีนะ
ใช่ทุกทุกสัตว์ดีหมดอ่าทุกสัตว์ดีหมดแต่แล้วแต่แบบว่าความถนัดดีกว่าความ
ผมต้องบอกแบบนี้ก่อน อืม
ความเอาใจใส่ของเราว่าได้เต็มที่กับกับแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืมและอีกเรื่องหนึ่งที่ผมจะถือว่าเป็นคำแนะนำแล้วกันครับ ทางพวกต่างชาติเอาเป็นฝรั่งดีกว่าฝรั่งเขาวิจัยออกมาแล้วบอกว่าบางทีคนแก่ไปมันจะมีโรคหลงหลงลืมลืมแต่บ้านใครที่เลี้ยงหมาทำให้โรคเนี่ยโหแทบจะไม่เกิดขึ้นเลย อันนี้ฝรั่งเขาวิจัยมาแล้วเพราะฉะนั้นนะครับใครไม่อยากหลงลืมตอนตอนอายุมากหรือแก่แล้วเลี้ยงน้องหมานั่นเองอ่ะคุณทรายครับ จบเรื่องสารคดีชีวิตสัตว์โลกแล้วเอาฝากพรดุษฎีคลังกระเบื้องคลังวัสดุก่อสร้างเราหน่อยครับเปิดปิดกี่โมงอะไรยังไงครับผม
เออฝากพรดุษฎีคลังกระเบื้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกท่านด้วยนะคะร้านเปิดจันทร์ถึงเสาร์เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็น
ขอเบอร์มือถือหน่อยครับคุณทรายครับ
ศูนย์เก้าสองเก้าหกเก้าสี่เก้าสองแปดค่ะ
ย้ำนะคุณทรายพูดเลยนะว่าหยุดทุกวันอาทิตย์
ใช่
ผมก็จะพูดอีกครั้งหนึ่งใครจะมาก็ได้แต่ร้านเขาปิดตอนนี้ไม่ได้เปิดแปดโมงแล้วแต่เปิดเร็วกว่านั้นอีก เจ็ดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นมีบริการส่งถึงบ้านท่านจะซื้อน้อยซื้อมากแค่ไหนไม่รู้เดี๋ยวเขาจะส่งเป็นรอบๆพ่วงกันไปนั่นเอง
ใช่ค่ะ
ขอบคุณคุณทรายมากๆครับผมวันนี้ ก็อย่าลืมสัตว์ทุกชีวิตมันก็มีชีวิตเหมือนเราอ่ะหนึ่งชีวิตนะคุณทรายนะฮะไม่ว่าท่านจะเลี้ยงสัตว์ชนิดใดก็ตามนะครับดูแลเอาใจใส่ให้มันเป็นเปรียบเสมือนหนึ่งในครอบครัวเราครับรักเหมือนลูกเลยยิ่งดีนั่นเองนะครับนะอ่ะวันนี้ผมกับคุณทรายและน้อง
เสียงก็
เสี่ยวป้อนำเรียบอยู่ข้างในนะครับนะฝากไว้ด้วยกับพรดุษฎีคลังกระเบื้องคลังวัสดุก่อสร้างครบวงจรหนึ่งในสปอนเซอร์หลักอย่างเป็นทางการของ CHANAVEE นั่นเองนะฮะ ขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ทะลุแสนและที่มอบกำลังใจให้กันนะครับและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์รายการเข้ามาผมก็จะไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้ผมกับคุณทรายนะครับกับเสี่ยวป้อจบอยู่ที่พรดุษฎีคลังกระเบื้องคลังวัสดุก่อสร้างครบวงจรหน้าปากซอยโมบิลเมืองพระประแดงเรานั่นเอง มีเรื่องราวอะไรดีๆนะครับติดต่อทีมงานมาแล้วถือมือถือเครื่องเดียวแล้วไปกับ CHANAVEE คราวหน้าผมจะนำเสนอเรื่องราวอะไรดีๆอีกติดตามกันวันนี้ครับ อ๋อเขาได้ยินเสียงหมาข้างนอกเขาจะเห่าตาม
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อเนี่ยเสียงหมาข้างกลางซอยเห่า
เขาหูดีมากเลยนะ
ใช่
เออเขาหูดีดีกว่าเราอีกเพราะบางทีเรายังไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ถูก จมูกด้วยครับ
ใช่
เอ้ยน่ารัก
นี่เวลาเอาเขาไปต่างจังหวัดอะค่ะพอดีเออ เติ้ลนะคะเขาทำสวนมะม่วงใช่ไหมมันได้กลิ่นนิดนึงโอ้โหมัน
ครับ
ขึ้นมานั่งแล้วอะทั้งทที่อยู่ในรถนะ
อืม
แล้วบอกมันมันรู้ได้ยังไง
แปลกกลิ่นใช่ไหมครับ
มันน่าจะจำกลิ่นมะม่วงได้เพราะชอบกินมะม่วง
อ๋อชอบมะม่วงเดี๋ยวก่อนถ้าเกิดดูดี เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่แล้วเห็นชอบกินเขาเอามะม่วงมาให้ได้ไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวพ่อชอบกินมะม่วง
ชอบกินมะม่วง
น่ารักอะ